เซอร์ไพรส์จัดเต็มเปิด 3 คนดังในวงการบันเทิงที่เคยถูกผู้จัดการดาราคนดังอย่างเอ ศุภชัยเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญที่ประเมินมูลค่าไม่ได้เป็นการเซอร์ไพรส์ที่จัดหนักจัดเต็มทำเอาซึ้งน้ำตาท่วมจอกันเลยทีเดียวจะมีใครบ้างที่เคยโดนเซอร์ไพรส์แล้วได้ของขวัญอะไรกันไปบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 3 ตั๊กแตนชลดาเรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ล่าสุดมากเลยจริงๆที่ทำเอาเป็นฮือฮากันหนักมากของนักร้องสาวตั๊กแตนชลดาที่ปลื้มใจจนน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวเมื่อผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างเอ ศุภชัยได้ทำการเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงของตั๊กแตนตั้งแต่ตอนที่เธอนั้นเคยอยู่ในสังกัดของแกรมมี่โกลด์เป็นระยะเวลา1ปีเต็มซึ่งการที่เอามาเซอร์ไพรส์ทุ่มทุนแบบนี้เกิดจากการตำนานร้องเพลง7คำของสาวตั๊กแตนจากการที่เธอนั้นได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและได้มีแฟนคลับที่ไปร่วมงานของเธอนั้นขอให้เธอร้องเพลงเก่าที่เธอเคยร้องตั้งแต่สมัยอยู่ค่ายเก่าแต่เธอนั้นก็บอกชัดเจนว่าไม่สามารถร้องเต็มเพลงได้เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ร้องให้ได้แค่7คำเพียงเท่านั้นและก็ร้องให้แฟนคลับได้เพียง7คำตามที่พูดจริงๆทำเอากลายเป็นกระแสไวรัลกันหนักมากเพราะแม้จะร้องได้แค่7คำแต่ก็ได้เสียงฮือฮากับความไพเราะของเธอและความฮาที่เธอนั้น entertain คนดูได้ดีเป็นอย่างมากจนกระทั่งต่อมาวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเอ ศุภชัยได้มีการเชิญสาวตั๊กแตนมาร่วมออกรายการเอพาแหลโดยได้ให้สาวตั๊กแตนนั้นสอนร้องเพลงเก่าของเธอให้แต่เธอก็ยืนยันอีกครั้งว่าร้องได้แค่7คำเพียงเท่านั้นหลังจากนั้นแม่เอจึงได้เซอร์ไพรส์ด้วยการให้สัญญาซื้อลิขสิทธิ์ทุกเพลงของสาวตั๊กแตนจากค่ายเพลงเก่าให้เป็นสัญญา1ปีเต็มแต่ทางแกรมมี่ได้แถมเพิ่มให้อีก1เดือนเป็นเริ่มร้องได้ตั้งแต่1สิงหาคม 2565 จนถึงวันที่30กันยายน 2566 พร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องร้องแค่7คำแล้วร้องเป็นพันคำแสนคำไปได้เลย อันดับที่ 2 อั้มพัชราภาทำเอากรี๊ดสนั่นลั่นบ้านสำหรับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแม่อั้มพัชราภาที่ถูกผู้จัดการส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันมายาวนานกว่า 20 ปีได้ทำการเซอร์ไพรส์สุดพิเศษด้วยการเปย์ของขวัญมูลค่ากว่าหลักล้านบาททุ่มเงินซื้อกำไลแบรนด์หรูคาเทียให้กับสาวอ้ำสั่งทำพิเศษเพราะมีการสลักชื่อของสาวอ้ำไว้ที่หน้ากล่องอีกด้วยโดยแม่เอได้เปิดเผยว่ารู้จักกันมานานสมควรซื้อแบบนี้กันให้ได้แล้วเกิดมาไม่เคยได้อะไรจากใครนอกจากน้องอ้ำต่อมาทางด้านสาวอ้ำก็ได้เปิดเผยว่าวันนั้นแค่พูดเล่นๆแต่พี่เอซื้อให้จริงรักพี่เอที่สุดขอให้พี่เอใจดีกับน้องแบบนี้ตลอดไปสายเปย์ของจริงนี่คือเหตุผลที่ไม่เคยเปลี่ยนผู้จัดการอาจมีขัดใจกันบ้างแต่สรุปคือเรารักกันมายาวนานเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันจริงๆเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเกินกว่าคำว่าผู้จัดการและดาราแต่เป็นมิตรภาพพี่น้องและเป็นเพื่อนแท้กันของจริง อันดับที่ 1 แตงโมนิดา เป็นมิตรภาพสุดซึ้งของการเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ของอดีตนักแสดงผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างสาวแตงโมนิดาที่ในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่นั้นในวันเกิดของเอ ศุภชัยตนตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่แตงโมนั้นกลับเจอผู้จัดการเอเซอร์ไพรส์กลับด้วยการยกหนี้ทั้งหมด 500,000 บาทให้ซึ่งเงิน 500,000 บาทนั้นที่แตงโมได้ยืมไปเป็นเรื่องราวในช่วงโควิดที่เธอได้เจอกับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายทั้งคุณพ่อป่วยแล้วก็ค่าเทอมของแตงโมอีกด้วยรวมถึงค่าจิปาถะต่างๆหลายอย่างหลังเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์นี้ก็ทำเอาน้ำตาแตกกันทั้งสองฝ่ายอีกทั้งแตงโมยังได้บอกไว้อีกด้วยว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงจะเล่นละครให้ฟรีตลอดชีวิตซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่เป็นมิตรภาพอันงดงามและเป็นสิ่งที่แม่เอนั้นมอบให้เป็นของขวัญครั้งสุดท้ายในชีวิตของสาวแตงโมอีกด้วย